สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำพระเครื่องที่ปล่อยให้เช่าบูชาค่ะ เป็นพระผงหลวงพ่อเปิ่นรุ่นเกสรมวลสารรุ่น 1 ครบ 6 รอบวัดบางพระค่ะ ลักษณะก็คือเป็นหลวงพ่อเปิ่นนะคะ ในท่านั่งขัดสมาธินะคะ อยู่บนตั่งที่มีหัวเสือนะคะ มีคำว่าหลวงพ่อเปิ่นค่ะ ส่วนด้านหลังก็เป็นหลวงพ่อเปิ่น 6 รอบนะคะ รุ่นเปิดโรงพยาบาลนะคะ รพ.นะคะ มีหมูด้วยนะคะ แล้วก็วัดบางพระนครปฐมค่ะ อันนี้ก็จะบอกปีนะคะ 29 สิงหาคม 2537 มีนางกวักด้วยนะคะ ท่านที่สนใจจะเช่าบูชาราคาอิ่มแจ้งไว้ที่ใต้คลิปพร้อมกับ ID Line และเบอร์โทรศัพท์อิ่มอยู่ติดกันค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและอุดหนุนสินค้าต่างๆในร้านอิ่มค่ะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขกายสุขใจค่ะ สวัสดีค่ะ